ช้างน้อยเคนส์ วันนี้เราจะมารู้จักกับสีต่างๆผ่านเจ้าลูกบอลพวกนี้กันนะ ลูกที่1 2 3 4 5แต่ทำไมเจ้าลูกบอลพวกนี้มันเป็นสีขาวหมดเลยล่ะ อ๋อ เรามาทาสีให้มันกันดีมา เอาละนะ งั้นเรามาเริ่มจากลูกบอลสีที่1ก่อนเลย พวกเธอคิดว่าเป็นสีอะไร ใส่จนเต็มแล้วนะไปสีที่2ใส่จนเต็มเลย ไปสีที่3เติมสีลูกบอลให้เต็มเลย ต่อไป ไปสีที่4พวกเธอรู้ไหมนะว่ามันคือสีอะไร จะรู้หรือเปล่า ต่อไป สีที่5ลูกบอล5ลูก ระบายสีหมดแล้ว เอาละนะ เก็บสีทั้งหมดขึ้นไปก่อน เก็บสีที่1 2 3 4 5อ่ะมีลูกบอลออกมาจากถ้วยต่างๆด้วย เริ่มจากสีแรกกันเลย เอาละนะ เรามาเรียนกับเจ้าช้างน้อยเคนส์เลย เฮ้ย อ้าวรับนะ โอ้เจ้าเคนรับไว้แล้ว ลูกบอลสีแดงนั่นเองออกมาเยอะแยะเลย พวกเธอรู้จักสีแดงกันไหมต่อไปนะ สีอะไรดี มาเลือกกันเลยอ่ะสีส้ม วิ มีลูกบอลสีส้มออกมามากมาย เยอะแยะไปหมดเลยต่อไปนะ สีที่3สีเหลืองเจ้าเคนส์รับไว้แล้ว ปุ้มโอ้โห ลูกบอลสีเหลืองออกมามากมายเลยต่อไปนะสีที่4อ๋อสีอะไรดี โยนไปเลยโยนสีเขียวมาแล้ว โอ้ ลูกบอลสีเขียวออกมามากมายเลย ลูกบอลเยอะแยะไปหมดเอาละนะสีสุดท้าย สีอะไร สีน้ำเงิน เจ้าเคนส์รับไว้แล้วโอ้ ลูกบอลสีน้ำเงินออกมามากมายไปหมดเลยสนุกจังเลยวันนี้เย้ บาย วันนี้เราจะมาดูเรื่องผลไม้กับสีต่างๆ ยิปปี้ สวัสดี ขอไอศครีมหนึ่งที่ได้ไหม
ได้สิ
เคนสั่งไอศครีมจากเพื่อนของเขาลีโอ ลีโอตักไอศครีมให้ ว้าว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อ เคนทำไอศครีมหล่น เคนเศร้ามากๆเลย
ว่ายังไง
เคนทำไอศครีมหล่น ฉันเศร้ามากๆอ๋อ นึกออกแล้ว
ฉันมีความคิดดีๆแล้ว
เธอจะทำไอศครีมจากผลไม้เหรอ
อือหือ
หาของก่อนนะ ได้ไม้คทาศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว ส้ม ไอศครีมจากส้มมาแล้ว ส้ม ต่อไปนะ กล้วย ทำไอศครีมจากกล้วย สีเหลือง ต่อไปนะ ลูกแพร ทำไอศครีมจากลูกแพร สีเขียว ต่อไปนะ องุ่น ทำไอศครีมจากองุ่น สีม่วง ต่อไปล่ะทำอะไรอีก แอปเปิล สุดท้ายทำไอศครีมจากแอปเปิล สีแดง เย้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว วันนี้อากาศดีจังเลยนะ เคนกับเปโกะวิ่งไปไหนกันน่ะ เย้ สไลเดอร์นี่ เล่นของเล่นกันเถอะไม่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 งั้นเคนไปเล่นก่อนนะ เฮ้ยเปโก้ ฮะขอเคนกินมั่งสิ ก่อนอื่นนะขอฉันดีๆก่อนฮะ ฮะเอาไปเลยนะ ฮะ กลับมานี่เจ้าช้างน้อยเคนและหมูเปโกะวิ่งไล่กันใหญ่เลย วิ่งขึ้นลงสไลเดอร์ด้วย เฮ้ยอย่าหนีสิเคนกับเปโกะขึ้นมาอีกรอบแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเคนกับเปโกะวิ่งไล่กันกี่รอบแล้วเนี่ย อ๋อเหนื่อยแฮะเอ้าเจ้าเปโกะหยุดซะแล้ว คิดออกแล้วเจ้าเคนยังวิ่งอยู่เลยเปโกะเอาถังน้ำมาทำไมนะ เจ้าเคนลื่นลงมาที่ถังน้ำแล้ว เอาคืนมาเลย ฉันขอโทษนะไม่เป็นไรเคนท์พูดเพราะๆกับฉันสิฉันขอกินมั่งนะขอบคุณมากเวลาจะขอขนมอะไรเด็กๆต้องพูดกับเพื่อนเพราะๆนะ โอ้เสียงกริ่งร้องดังใครมานะสวัสดีฉันชื่อช้างน้อยเคนท์วันนี้เรามาย้อนเวลาด้วยเครื่อง Time Machine กันว้าวมันคืออะไรเนี่ย มาดูกัน มันคือเครื่องย้อนเวลา อู้ มาลองใช้กันดีกว่า ฉันจะเปิดเครื่องมันยังไงนะ ลองขยับตรงนี้ดู โอ้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่ โอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยนั่นถ้ำใช่ไหม ไปดูกันดีกว่า นั่นมันรูปมือนี่ ระบายสีข้างในไปเลย ไปดูรูปอื่นๆข้างในดีกว่า รูปคนกระท่อม ระบายสีคนกัน รูปช้าง กระท่อม มาระบายสีข้างในกันให้เต็ม รูปบัว ฉันชอบระบายสี ฉันหิวมากเลย นี่มันอร่อยจริงๆนะ เฮ้ยเธอจะไปไหนอะ โอ้ไม่ ฉันกลับไปที่เครื่องย้อนเวลานะฉันอยากกลับบ้านแล้ว
สวัสดีเคน
เจ้าช้างน้อยเคนท์วันนี้เรามาเรียนเรื่องรถยนต์ชนิดต่างๆเคนท์มาแล้ว หนังสือของรถยนต์ชนิดต่างๆ มาเปิดหนังสือดูกันเลย ว้าว รถไอศครีม ฮะ รถไอศครีมแบบนี้เหรอ รถไอศครีม ไอศครีมมาแล้วฮะ ไอศครีม ว้าววู้ฮู้เคนส์กินไอศครีม อร่อย ฮะ ปากกา อี มันกินไม่ได้นี่ ฮ่า มาดูรถขั้นต่อไปนะ รถดับเพลิง ว้าว ฮ่าเคนทำอาหาร ไฟไหม้ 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 เราต้องขอความช่วยเหลือจากรถดับเพลิงนะ รถดับเพลิงมาแล้ว รถดับเพลิง มาช่วยดับไฟเร็ว มาดับไฟให้แล้ว เอาน้ำไปโดนหน้าเคนส์โอ้ไม่นะ มาดูรถขั้นต่อไปกันนะ รถโรงเรียน เด็กๆขึ้นรถโรงเรียนกันไหม เคนส์ขับรถโรงเรียน เคนส์ขับรถโรงเรียนก็ได้นะ อะไรอะ โอ้ไม่นะ รถโรงเรียน มาดูหน้าต่อไปนะ รถยนต์ ฮ่ารถยนต์เหรอ เสียงบีบแตร รถยนต์ อะเพื่อนมารับแล้ว ลาก่อนเด็กๆ อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์